สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเศร้าอยู่ทุกท่านเนาะบ่าว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย FC ทางฝั่งสปปลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่ากันยินดีต้อนรับพักท่านเข้าสู่ช่องยูทูปของฮันเตอร์แท้แนวนาะพี่นอ้องกันอีกแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เบิร์ดเมื่อพี่น้องเอ,อ้ยอ่าซึ่งว่าช่วงนี้ก็เริ่มเก็บกู่เขาหน้าปีเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วพี่นอ้องอ,ยอย่าก็ยังแล้วตั้งแต่นี่แหละต้องดูแลเนาะพี่นอ้องเนาะอื สำหรับมื้อนี้กัสิพาพีพ่อน้องเละาะคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเลาะเบิง่งหมกคนของฮันเตอร์อะไพี่น้องเอ้ยสองฮันเตอร์นี่หรือมีแต่หมกคนนี่แหละพี่น้องเองอ,งเอ,ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเบือ่อกันนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้กัสิพาพีพ่อน้องมาเลาะเบิ่งคือเก่านะพี่น้องเนาะก่อนสิไปเลาะเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรลังใจให้ช่อง YouTube ของฮันเตอร์แชแนลเนาะพี่นอ้องอ่าแชแนลกัขอขอบใจเนาะสำหรับคนที่กดติดตามดนะ้วยเนาะกั ได้ครับสมคลิปของฮันเตอร์แซนแอลอยู่กับหมูอยู่เป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะอ่าบอกว่าไล่ยังห่างเนาะพี่น้องอ่าสำหรับมาเนี่กะสิบภาพพี่พี่น้องเลาะเบิ่งเนาะพอมีสองกิจกรรมเมือเช้านี่ชีบ่าวซูพีซูนองฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการคุณหมูเฮานี่เนาะพี่น้องสำหรับอ่ามือใหม่ที่อยากเลี้ยงกะลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ต้องทําใจนะเด้อว่าต้องใส่เงินในการลงทุนหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องบอกว่าอะไรอย่างห่างเอาไปเบิ่งหมูกันเลยนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งหมูกันเลยอ่าอันนี้ก็เป็นหมูคุณของเงาเนาะพี่น้องเนาะก็ะถือว่าเมื่อเช้านี่ก็ได้ลงขาไม่ท้องไปนะพี่น้องะสำนีกะจัดไปตัวละ CC, สองานะาสามซีซีสองซีซีปลายเนาะโบโบใส่ลายแล้วยย่านก่อนเป็นยาแห้งแน่ ก็เลยใส่ไป2องซีซีคนน่ะตัวแรกก็ซักตัวแรกก็รู้สึกว่ามันอขนนาดเลยก็เลยผักก่อนผักก่อนมันก่อนกต่ลังงามเราเป็นอย่างเนาะกำลังงามกำลังงามเฮนบอนนี่เห็นบอนี่กากระบ,บากนี่คือว่าไม้เนาะซักตัวแดกกับไม้ไว้สำหรับหมูหมูสุดนี่ก็สิบเอ็ดตัว จะให้พี่ให้น้องครับส้มเนาะนี่จะเอนี่ยเนาะพอดีกําลังเป็ตนตะแยงกําลังเป็ตนตะแยงส่วงนี้มือเศ้านี่กระจัดไปคนละเข็มอีกประมาณอาทิตย์หนาเนาะวิตามินมาใส่บาทนี่วิตามินใส่กับขันมันซักก็ดีเนาะพี่น้องเนาะขันบ่มันกันเดี๋ยวจะไอหนำ กำลังพอดีเบิ่งนะพี่น้องสำหรับอาหารนี่ก้าวข้อสอบที่เศ้าเป็นทีทยบห้อยเลยพี่น้องเลยต่อต่อวอสุโต้ได้บนเป็นโตละโตเนะาะนี่เนาะสำหรับแม่มันกระสมแล้วเนาะรู้สึกว่าเริ่มนอนเลยแหละคัร์โบติดกัว่ากันไม่พี่น้องเลยแต่ว่าสมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะสมพันธ์เทียมตัดไปซองดอกมื่อนะับ ทำลายแตกน้ำไลยแตนไปหมูแม่กอะไนระสำหรับแม่นี่ยังมูทันเคยพ่อของแท้ดักเถือ่อเจอแต่ของปลอมมันจนสิ้นแหละเบาหลินเบาหัวกันไปแล้วพี่น้องเลยน,นี่ให้พี่ให้น้องครับส้มหมูขุนเท่าน,นี่ก็เกลือเมื่อกี้นี่กำลังงามเนาะกำลัง,งกำลงังเป็นตะแพง ว่าหมูนี่มันหมักนามเลยองเลยนี่แท้นะเห็ดลุ่มในขอบแห้งดีหาามันมีนามอยู่มันจะหมักตรงปลลินอยู่นามอยู่ยังแต่ว่าห้างเห็ดตะกี้เนาะหัวหงอกหัหูบันไดเด้อันนี้มาได้ศึกษาสักหน่อยก็ว่าโอ้หมูนี่มันหมักนามยมห่อนยำยังนี่ขันมันบ่มีลุ่มนี่มันจะปีกเกือก มันเองแล้วมุนหมอกเลือแต่ตาพี่นอ้องขนาดเนาะสำหรับกิจกรรมในเศร้านี่กะจาัดไปนะผมมีมือกล้องนอะพี่น้องเนาะก็เลยแบบจับหูซักจับหูซักมันบริมีคนบุรมีมือกล้องก็เลยบุรีให้พี่ให้น้องเห็นน้ำตอนซักยาเนาะสำหรับการซักยาก็สิบวยยากนะพี่น้องเลยคันสม,มุดว่ามือใหม่เนี่ยก็จะยากเน่บุกเคยนะคันเอาเคยแล้วก็ จับหูมันนี่ดึงซักโหลดมันบบจับบอได้นะมันโบอยู่อะมันถือเข็มน้นดินดงนะจับหูมันแล้วก็ซักเลยเนาะนี่จับหูมันนั่นนี่จับไว้นั่นนี่แล้วก็เข็มแทงเลยขันมีขันมีมือกล้องจีสาธิตให้พี่ให้น้องเบิรงก่อนบางทีมือใหม่บบท่านเคยอ่โบท่านเคยซักเคยยังกัดจับยากไหนได้เนาะขันว่าเออเคยเห็นแล้วนี่ก็สบายโบมีหยังยาก อันนี้ก็หอดวันที่เอศร้าหกนอแมนออกจากแม่มันได้สองเดือนเต็มๆเด้อพี่หนังเด้ออันนี้ยังเดือนปลายอยู่นี่โอ้โหก็เดือนปลายเด้องามนะเนาะกิจกรรมหนึ่งกับ สักยาขาไม่ท่องให้มันนี่แหละพี่น้องเลยเดี๋ยวเจานน้าน้องเขาจิไปบึงกิจกรรมซอมกิจกรรมซอมกับมีเนะาะเจ้าน้องเขาจะพาพี่พ่อน้องเลาะบึงอีกจุดบัตหนึ่งเนาะสำหรับการซักยาเนี่สิบุตรให้บ่มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิง่งนะผมว่ามันบ่มีมือกล่องมัอเสาเนี่ยมัอเสานี่นลงมือซักผู้เดียวก็เลยแบบจับหูซักเลยบุได้บ่มีมือกล่องถ่ายหูใหม่ก็เลย สิเดียา,าให้พี่น้องฟังซื่อๆเนาะพี่น้องก <c oughs> ำลังงามเนาะเบิ่งสำหรับผู้ใดที่ว่าสนใจอยากเลี้ยงกะลองเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเบิ่งข้อเบ,บิ้งยังกะบเฮดซัมมันเตอร์เฮดก็ได้เนาะบเทเรียนขนาดว่าสีเฮดเป็นกอดินกอ,นกอ,นกอยังเสียงงบประมาณหลายสำนี่ก็ได้เยอะนี่ไม่เขาก็ลงโค้งเคีงบันเพกไล่ไล่เอาหมูอยู่นอกขอกับพ่อแห้งเด้พี่น้องเลยมันเพกกับบทเรียง่ายเนาะ นี่ไม่ก็ธรรมดาเนาะไม้สางพื้นสางไผ่บานห้อยละนี่เบิ่งคอกนี่คอกก็ไม่จางไผ่แต่บ่ได้ดีบดได้ดองพีนง่น้องเอ้ยคอกมืออมัญญาไปแหละกระหมูคือกันเฮ็ดคอกง,งามก็เลี้ยงหมู้ันเก่าเรียงเฮ็ดคอกดีคอกงามคอกดูดีมีสไตล์กับเลี้ยงหมู้ันเก่าคอกวงงามก็เลี้ยงหม,ม,มูคือเก่าคืออาหารคือกันสำหรับปูทีบัวจากล่องกะ สามารถเห็ดได้เนาะไม้ไผ่ไม้สังส่งไผ่บานห้องกับมีหลายมีหลายก็สามารถเอาไม้เห็ดได้เนาะกับบันไดเพล่บันไดเนาะสมมุติถ้าสมมุติว่าเอาไม้อ่าไม้สั่งไผ่ก็หาเอาลำม,มันแก่ๆนะลูกไอ้ลำอ่อนลายมันก็จะหักไวเพลไวจากกระบ,บากเนะี่มันสักยาขาไม่ท้องมือเศร้านี่โอเคเนาะพี่เนาะสำหรับหมงคอกนี่กับเบิ่งกันซัมนี่ไปก่อนเนาะพี่เนาะเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งกิจกรรมที่สองที่ว่าเขาได้เห็ดมือเศร้านี่นะ ว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะลงไฟป,ป,ปุ้งน่าก็อีตนมันอยู่ได้ไวโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าเนะาะสำหรับาคอกนี้ก็ได้สักยาไปแล้วเนาะพี่น้องเนะาะมือเ้านี่ขาไม่ท่องรู้สึกว่ามันอยากจะจอยแน่ก็เลยจัดเพิ่นไปซะคนละเข็มโอเคเนาะพี่น้งนอเนนงเนาะไวจิพาพี่พน้องรอเบิ่งอีกรอเบิ่งรุ่นจิ๋วบาดาในรุ่นจิ๋ว โอ <Okay. S 2> เคเดี๋ยวเอาไปเรุ่นจิ๋วกันเลยเนาะนี่ตัวนี้มันรุ่นจิ๋วเด้อพี่น้องโอ้ยทอกระหัวรุ่นจิ๋วนี่เม่าเศร้านี่จัดไปน,น,นี่นี่แหละเม่อเศร้านี่เนี่ยทำยังตรงอยู่นี่ตอนเพิ่นเม่าเศร้านี่ ยังอยู่ครบเด้อพี่น้องเด้อสหรับแม่นี่อ่ามือเศร้านี่จัดฝันไปได้ห้ำตรงก็จะโตสพโตผู้เด้อห้ำตรงตัวแดงๆนั่นกับจัดฝันมือเศร้านี่ห้องกิ๊กๆไปเนาะเห็นบ่กห้ามันตรงๆนฮักตอนมือเศร้านี่เด้อพี่น้องสหรับกิจกรรมที่สองเขาคือการตัดเนี่ยนะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็บตอนเศร้านี่ตัวแดงๆใหญ่นี่มันหลอดไปหลอดมาเนี่ยมันจนหล้างจนคีบบาดละนี่เนาะ เดี๋ยวมันคันกดมันนี่เอ็นบอตอนมาเศร้านี่ยาวิตาดินจากน้อยเว้ตอนตอนสองแพน่นบวสำมนานแพ้เดียวจัดไปสองแพ้เลยนี่ค็เป็นสุนจิ๋วนะเพื่อนสุนจิ๋วเฮาที่วันยังมาตันอนอ,นอ,นอ,อกนมเถอะกระชิดได้เดือนเลยได้นี่ ไปเบิ่งเนาะบนบนป่าดมันมื้อเช้านี่นี่ก้นมันนี่เห็นบ่ก้นมันเจ็บเด้อนี่มื้อเช้านี่จัดเพิ่น ตอนแรกก็มีแต่ตัวแม่เนาะนี่กำลังนอนสนองหมูแม่ก็น,นอนอยู่ด้วยกัน,นตัวน่อยมันนะตัวหน่อยก็ตอนเรียบร้อยกินดีเว้ยเบื้องเสียมันกินก,ก่อนอาหาเราเอามาอะไร Lung lai phân là, là. <laughs> hàn cái nó sai yêu cao hàn nèo tụi bay bóng môn หมอนี่กระตัดส่วน,น,น,นมาเจ้าเน้ำมตรงไปเนาะอันนี้ก็เป็นลูกหมที่ว่าลูกแม่นี่แหละพี่น้องเลยสิบเจ็ดตมีผูอยู่หกตโตแม่สิบเอ็ดตอนแต่หกตมาเจ้าเนี่ยเพราะนะมมีมันมี มันมีผูแต่พวกโตน,ตน,ตน,น,น,ตนี่ตัวเมย์ตัวนี้งามเหมาะสำหรับแม่พันธุ์ขนาดตัวนี้ก็ขัดเลือกไว้ฟุกให้มันลุกมาก่อนมันลุกไปกินอาหารแก็แกๆแกะแตวมันหลายตัวมันกับญาตินมูแพ้มูมันกับ จากอันนัหนแนี่นยเหน็นะไหมโอ้ดูนุม่มแหมกล่ละมาตัวนี้แม่น่าคนที่เศร้าสามเดือนนี่เนี่ยมันได้เดือนหนึ่งได้พี่น้องเลยอยู่น้ำแม่ได้เดือนหนึ่งคือว่าเสี่ยมันอยู่นุม่มแหมมีก่อนพอมันยังมีตัวหน่อยตัวยังมันก็มีตัวใหญ่ตัวนั้นอยู่ตัวโทนลูกหลานด้วตัวนั้นเห็นไหม ตอนเพิ่นมือเศร้านี่ใหญ่กระโม่คนแต่ตัวนี้ตัวรูดนุ่มตัวแด,ดงๆคุณบอกกลนมันหำไข่อ <c oughs> ันนี้ก็เป็นลูกมูเฮาเนาะพี่น้องเน,นาะลูกมือเศร้านี่ฮักกัดตอนเนิ่มือเศร้านี่มืออื่นขึ้นวาสิเว็บอยู่นี่ฮักกัดเจาะ มีตัวนั่นเจ็บขาเลยเว้ยเห็นปะตัวข้างห้างจียอยกระโม่นาะมันน้อยกระโม่เลยนะมันบกแห่บกแพ้โมูเลยนะสำหรับแม่นี่เนาะไม่ต้งกาเอาลูกออกเลยขึ้นไม่ไหวหายกับพ่อมวยลอนานเนีน่อนานเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงกะล่องไว้แล้วพี่น้องไอ้บอลได้ยากเลยเห็ดคอกันนี่แหละเห็ดขอกธรรมดาสามัญพื่นมันกับเทสิเมนเอา กับบทันมีลูกหมูกับไปหาสื่อตามฟ้ามตามยังเขาแล้วบอลที่พาเข้าพะพันขามากับคุณเแหละคือเศร้าแรงขนาดไหนล่างกิจกรรมมันกับโบลาลดอกเลี้ยงโมูนะแต่ว่ามันเสี่ยงเงินหลายึ้นนี้จะนักเนี่ยได้กันเลี้ยงหลายแห่งหลายแล้วกันคนเงินหลายเลี้ยงหลายกับแห่งเด็กเงินหลายแล้ว <laughs> ควนผมมีเงินปันใดกันเลี้ยงกัเออ บานมันอยากตืัวคียดินเนาะบนสูมึงบาดก่อนกระซ่า <c oughs> นี่ก็ได้ซักยาตอนนั้นอันนี้เดีตัวนี้แล้วน้อยกระโม่นี่เห็นว่าขามันจะเยก,ก,เก,กมันจะเจ็บเจ็บนี่ตัวนี้ซุม่มนี่เนาะซุ่มนี่นี่ยม,มันตอนหำซุ่มหน่อยนี่ซุ่มใหญ่นี่ยมันลงวิตามินเออลงขาไม่ท้องกระซ้าเนาะให้เบิ่งสภาพตาม ขอ,อกตามยังนี่ก็ธรรมดาสามัญน,นะพนะี่น้องเนาะเห็ดแบบบ้านๆเพราะว่าเขาเงินโบลายนะ <c oughs> ขนงงันผมยังเงินลายกับโบ่าณรอกเห็ดเป็นฟาร์มไปเลยแห้งขาดนะพี่นนะ้องเนาะเงินลายเริ่มกินแล้วช่วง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 ทวิศเองอาหารได้กินนี่โอ้นนโอเจ็บท้องนะักขนาดตัวนี้ก็ง,งามก็งามนะครับนี่มันใหญ่แล้วก็ไม่ได้ซ้ำๆตัวนี้มันหนิวหญ่งามหมูนี่ มันก็ตัวน้อยตัวใหญ่แล้วเนาะคือเกือบคนคนก็ยังมีคนน้อยคนใหญ่บางทไปให้มันซ้ำกันไในแต่ละหมูก็เนาะสำหรับอันนี้กับกระสอบอาหารมันเลยอะห้ามแม่มันแน่แบบนี้มันแนมบึงนี่ยเสาร์นี่จัดการมันมัเจ็บห้ำเนี่ยเจ็บห้ำมันเ้าร์ ตอนมีแต่หกโตนั่งตอนอยู่นี่แหลนะนั่งตอนอยู่นี่นะแหละแล้วมันโบตัวปบโบลายส่วนลายไม่ใช่ตัวแม่หมูหมูสุดนี่นะตัวปูกะหั่ไข่เห็นูหั่มันพวกงหมูอื่นม,มัน,นก็จะเริ่มเบะกันแหละ กูบางค,คนเก่งกับเรื่องตอนก็ตอนแพ้เดียวไปเลยเนาะเ้าโกเก่งกว่าไหนเห็ดตามซองแพตามที่เฮียนมาทำตน้นทำตรง กัปตัน มิตด so ินบรายป่ะจะบ่กกันนอนกับโบเห็นเฮ้ยปบหไข่แยกะลรตระเดินะสมมุมสมหมูใหญ่จำนีบ่ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่าใส่ใหม่อืมอาหารก็ให้บวเล็บโอ้ยโอ้โอ้คเอ้ยพีย้อ้ยโออ้ยโร้ยโอ้อ่ยคลิปอ้ของฮัอเตอร์มอ้ยอ้ย้้ย้ยโอ้้วเน้้้อ ก่อนจากกันก็จะเริ่มกดติดตามกดไะค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซ่องยูทูปของกันเตอร์ e สแนลไดแล้วเนานะสำหรับคนที่ยังบุท่ันเห็นยังบุท่ันแเนมเห็นอา,อาอาชีบเสริมหรือว่ากิจกรรมาหเมญ่าเฮือนอยู่เฮือนผนดูแลนะลองเอาวิที่ของกันเตอร์ไปใส่นะเนพะีองเนาะลองแล้วดีใจผมนะ <laughs> โอเค อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซองยูทูบของกันเตอร์แสด็นลอาเด้เป็นเนาะคลิปหน้าพ่อกันใหม่สบายดี